สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม ครับผมนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาส่งโรงสีนะครับ คุณพ่อนะครับทางบ้าน
บ้านเหลี่ยม
เหลื่อมนะครับ ผมอำเภอครับ
อำเภอบ้านเหลี่ยม
ครับผม จังหวัดพ่อ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับผมรุ่นของพ่อนะครับ จะเป็นรุ่น3ใน1นะครับ รุ่นตะเกียงโยกนะครับ เป็นยังไงพ่อ สีให้เบื้องแล้วเป็นไงเนี่ยครับงามบ่เขาเฮา
งามอยู่ครับ
งามเนาะพ่อเนาะ เกียร์พ่อก็บ่ได้ทิมนะครับ ห้ามพ่อก็บ่ได้ทิมนะครับ ร่วมลงไปกันเหมาะสำหรับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายในครัวเรือนเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หมดนะครับ เอาพ่อทาง